คุณเคยเห็นรถซีดานที่ดูเหมือน พยายามจะเป็นรถสปอร์ต แล้วมันก็ทำได้จริงไหม ขอแนะนำ Toyota Camry XSE ปี สองพันยี่สิบห้า รถซีดานที่กำลังนิยามความหมายใหม่ของรถขนาดกลางให้ดูเท่ สปอร์ตและพรีเมียมยิ่งขึ้น เริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอกซึ่งเป็นสิ่งแรกที่สะดุดตา Camry XSE รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมดีไซน์ที่เฉียบคมและโฉบเฉี่ยวกว่าเดิมตัวรถดูเตี้ยลงกว้างขึ้นและมั่นใจมากขึ้นกว่าที่เคย ด้านหน้าโดดเด่นด้วยกระจังหน้าแบบตาข่ายขนาดใหญ่ที่มาพร้อมไฟหน้าเลดทรงเรียวให้ความรู้สึกหรูหราและดุดัน ส่วนด้านหลังตกแต่งด้วยกันชนดีไซน์ใหม่ สปอยเลอร์เล็กๆ และล้ออัลลอยสีดำเงาขนาด สิบเก้า นิ้วที่บ่งบอกชัดเจนว่านี่ไม่ใช่ซีดานธรรมดา แต่มันคือรถที่มีตัวตน เข้าสู่ภายในห้องโดยสาร โตโยต้ายกระดับความหรูหราขึ้นอย่างเห็นได้ชัด บรรยากาศภายในให้ความรู้สึกทั้ง สปอร์ตและพรีเมียมด้วยวัสดุแบบนุ่มพิเศษ การเย็บตะเข็บตัดสี และการตกแต่งด้วยอลูมิเนียมลายเฉพาะตัว เบาะนั่งแบบสปอร์ตปรับไฟฟ้า มาตรวัดดิจิทัลเต็มรูปแบบ และหน้าจอสัมผัส สิบสองจุดสาม นิ้วที่มาพร้อมระบบอินโฟเทนเมนต์รุ่นล่าสุดของ Toyota รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายรวมถึงระบบเสียง เจ บี แอล Premium ให้ความรู้สึกเงียบสงบและหรูหรา เหมาะกับการเดินทางทุกรูปแบบ พื้นที่นั่งและพื้นที่เก็บของก็ยังคงกว้างขวางตามสไตล์ Camry มาถึงเรื่องสมรรถนะ จุดที่ XSE แสดงให้เห็นว่ามันไม่ใช่แค่รถสวย ใต้ฝากระโปรงคือเครื่องยนต์เบนซิน สี่ สูบ สองจุดห้า ลิตรแบบไฮบริดที่ใช้เทคโนโลยี Hybrid Generation ที่ ห้า ของ Toyota ให้กำลังสูงสุดประมาณ สองร้อยยี่สิบห้า แรงม้าสำหรับรุ่นขับเคลื่อนล้อหน้าและ สองร้อยสามสิบสอง แรงม้าหากเลือกแบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ อัตราเร่งเรียบลื่นการตอบสนองดีและที่สำคัญ ประหยัดน้ำมันสุดๆ เพราะสามารถทำอัตราสิ้นเปลืองได้ถึงประมาณ ยี่สิบเอ็ดจุดสอง กิโลเมตร ลิตรหรือ ห้าสิบ ไมล์ต่อแกลลอน ได้ทั้งความแรงและความคุ้มค่าในคันเดียว ในด้านการขับขี่ Camry XSE ให้ความรู้สึกแน่นหนาแต่ไม่แข็งเกินไป ช่วงล่างสปอร์ตที่ปรับแต่งพิเศษทำให้เข้าโค้งมั่นใจแต่ยังคงความนุ่มนวล พวงมาลัยแม่นยำตัวรถบาลานซ์ดีเยี่ยม โดยรวมแล้วมันให้ feel ใกล้เคียงกับรถยุโรประดับพรีเมียมเลยทีเดียว ในส่วนของความปลอดภัย Toyota ก็จัดเต็มด้วยชุดระบบ Toyota Safety Sense สามจุดศูนย์ มาครบทั้งระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ ระบบช่วยรักษาเลน ระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ และการอ่านป้ายจราจร ทุกอย่างมีให้ครบตั้งแต่รุ่นพื้นฐาน สำหรับรุ่นและราคา Camry ปี สองพันยี่สิบห้า เริ่มต้นที่ราวๆ สองหมื่นแปดพัน ดอลลาร์ ส่วนรุ่น XSE Hybrid ที่เห็นอยู่นี้อยู่ที่ประมาณ สามหมื่นห้าพัน ถึง สามหมื่นเจ็ดพัน ดอลลาร์ ซึ่งเมื่อเทียบกับเทคโนโลยีดีไซน์และความประหยัดที่ได้ ถือว่าคุ้มค่ามาก สรุปสุดท้าย Toyota Camry XSE ปี สองพันยี่สิบห้า คือหลักฐานชัดเจนว่า รถซีดานยังไม่ตาย มันคือรถที่ทั้งเท่ประหยัดสนุกในการขับและเชื่อถือได้ในแบบฉบับ Toyota ไม่ว่าคุณจะขับในเมืองหรือออกทริปยาวๆ Camry คันนี้พร้อมสร้างความประทับใจให้ทุกครั้งที่ขึ้นขับ แล้วคุณล่ะคิดว่า Camry XSE รุ่นใหม่นี้คือซีดานที่สวยที่สุดของ Toyota หรือเปล่า คอมเมนต์บอกเราด้านล่างได้เลย และอย่าลืมกดไลค์ถ้าคุณอยากลองขับมันสักครั้ง